สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานสะออน มื้อนี้มาพ้อกันอีกนะคะพี่น้อง พี่น้องขี่รถไปไฮ่ค่ะ โอ้ ขอบอกไวๆ โพด เห็นเห็ดอยู่ข้างทางค่ะ เขาว่าเห็ดปวกออกเนาะค่ะเนาะ อ้าว หมาเขาก็แล่นมาฮอดพี้แล้ว ป้า หมาแล่นมาฮอด ออกไปลูก ออกไป อย่ามาอยู่ใกล้แม่ เสียงรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายเนาะค่ะเนาะ เก็บเลยเนาะ อุ้ย ฮากยาวแท้อัน ฮากยาวอยู่ มอเตอร์ไซค์ ฮากยาวอยู่ ฮากยาวอยู่ เด็ก ฮากบักยาวหนึ่ง พูดอะ อ๋อ ขอโทษ ซับเอาก่อน มอเตอร์ไซค์มา เพิ่นเอาถุงมือมานำเว้ย ว่ามันฮากสิสั้นบ่แม่นพี่น้องเอ้ย ฮากยาวเติบ นี่เด้ งามๆ ใส่กระต่า เอาเสียมซักเอาลงตามก็ได้บัดนี้ โอ้ย ว่าหันว่า พูดอะ ฮากเขา งามแท้ คุณ แล่นปะหมา หมาแล่นนำก้น อันนี้อยากนั่นได้นี่ ปวกจะกินเขาแล้ว โอ้ย ไปทางนั้นละ พี่น้อง มาดูพี่น้องสิเห็นบ่เนี่ย เห็นดอกเนาะ ขางามแท้ โอ้ย ฟูกพี่น้องเอ้ย คนก็ขี่รถไกลไปไกลมาอยู่ ก็ยังรอดพ้นได้อยู่นำทางเนาะ นำทางเกษตร คนก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ตลอดอะ ราคาเขา เสียดายอย่างหนึ่งคืออัน ขี้ตุ่มหลายโพด มุมนี้ก่อน อุ้ย หอมแท้วะ อันหามาอีกลูกๆ ถ้ามันมีอีกอัน ขาดได้ขาด โอ้ย ขาดอีก โอ้ ขาเขาคือขาดจังสิ มีดอกหนึ่ง คุณน่ะ ขางามแต่ นี่ขาเห็ดที่ดูดหักเนาะ คุณน่ะ ป้าด ที่ขานี่นะ คุณน่ะ กำลังปงมีบ่ ไปค่ะพี่น้อง มาดิ เอาโซ่มันกระตาดู ดิ ได้หลายเติบค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็นไหม ขี่รถมาทาง เดี๋ยวเห็นค่ะ ไม่แทบอย่างพี่เด้ แทบอย่างนี้ เดี๋ยวเก็บกันด้วยค่ะ เป็นโค้งตัวนี้ โอ้ย ถืกฝนพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ฝนตกไหม นั่นน่ะ เห็ดปวกจิกอันเนี้ย เห็ดปวกจิก เห็ดปวกที่สวนยางเขานี่นะ นั่นงามเลย อันเฒ่าแล้วบ่เอา ตื้มกันเนาะค่ะเนาะ มองเล็กละหน่อย มองละดอกสองดอกตื้มกัน อันนี้เฒ่าแล้วบ่เอา หมากะเสียงเห่า เห่าว่าซั่น หาไปนำสวนยางสิล่ะค่ะ ย่างเลาะกันเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ ว้า พี่น้องมึงดูนะ มันเฒ่าแล้วบัดนี้ พูดนะ เสียดายเด้ เนาะ แล้วมันก็ได้ดอก ดอกใหญ่ เปื่อยถิ่มก็มี ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ปิ้งป่นเนาะ รุ่นนี้เนาะ คนดอกบางใหญ่หนึ่ง อันนี้คือสิบ่ได้แล้วนี่ นั่น นั่น เปื่อยหมดแล้วค่ะ เปื่อยหมดแล้ว ได้สองดอกก็ใหญ่แล้วค่ะ เอาผ้าอันนี้แหละเป็นเชื้อ พอเลยพี่น้อง เห็นบ่ เห็นข้ามค่อยมาขาวๆ ป๊าด ดิ เห็ดปวกใหญ่ตัวนี้ ปวกตาบพี่น้องเอ้ย ยุ่งกันหลายพี่ยุ่งมานี่ คุณ เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกใหญ่ สี่ห้าดอก สี่ดอกนะคะ งามอยู่ โอ้ งามเลยพี่น้องเอ้ย งามเลยค่ะนี่ เอาใส่กระตาเขาเลยเนาะ แมงไม้กำลังสิบิน หัก ไม่ได้ตัดหยังละ โอ้ย พอปนเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าด นี่พี่น้องดูนะ ดอกพวกใหญ่นี่คุณนะ เห็นบ่ เห็ดปวกนั่นนี่ แต่เขาก็เน่านะคะเนาะ ออกหลายมื้อแล้วล่ะ คิดว่า นี่เป็นเห็ดปวกดอกเดียว ไม่ออก แซ่บคือกันค่ะ เห็ดปวกนี่ก็ได้ เห็ดอย่างนี้พี่น้อง คิดว่า นี่บ่ เขาเจ้าบ่เห็ดอย่าง เขาบ่กินดอก เขาย่านตาย เขาเพื่อนเพื่อ เอ้ย พี่น้อง มึงดู ดู ดู หมดทาง เห็ดปวกเขาเลาะหาอยู่ซั่น มันอยู่จังซี่เด้ นี่เด้ ป๊าดดิ หมู่ใหญ่เติบไปตัวนี้ นั่นน่ะ นั่น นั่น เห็นบ่ เห็ดปวกพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นแม่นบ่ ข้างพุ่นก็แม่น เก็บเลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องลีลามาก อยู่ข้างทางคนกะถิ่มฮอดกระป๋องอันนี้เนาะ นี่ เห็นบ่ มาเล่นกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ไปเหยียบเห็ดเขาหักแล้ว หมาข่อยไหม โอ้ย หมาก็ได้ บ่ได้เอาเสียมอันนั้นเอาได้อค่ะนี่ เก็บเอาเลย เพราะเขาว่าหาเขาบ่ยากปานใดไหม ขี้ยางอยู่สักบางอันก็ได้ เอา คุณน่ะ ขายก็ไม่ยาวกระดอกกระเดียแท้ เอาเสียมกันได้อพี่น้อง คันที่ยาวปานนี้ก็ได้ คุณน่ะ โอ้ย มันก็เด้อค่ะ มึงก็หมาเอ็ดเนี่ย เอ้ย มึงดู มดก็ได้หลายได้ เดี๋ยวเอาหมองนี้ก่อน ก็จะเอากล้องไปอีกแล้วเนาะ พูดอะ ป้าด ตัวนี้บ่ได้นานแล้วค่อยซับได้นี่ พูดอะ พูดขาแล้ว พูดขาพี่น้อง พูดขา มด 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 เขามีมด มันดูขาเห็ดดอกนี่ พูดอะ ห้องนึง เดี๋ยวเด้อค่ะ บ่ได้กดหยุดไฟซักเขาก็ได้ นี่ดอกเห็ด มอเตอร์ไซค์เขาจะมาหาเห็ดด้วยกัน หาเห็ด ฮะ เห็ดจ้า เห็ด เห็ดปวก เจ้าอยู่บ้านไหนยาย บ้านดอนเสียดบ่ พี่น้อง
มาส่องเบิ่งเถอะเด้อเดี๋ยวนี้
นี่ค่ะพี่น้อง ข้อยเห็นอันนี้ละก่อน ก่อนข้อยสิเห็นหมู่นั่น เห็นหมู่นี้ก่อน นะ พุ่น ขาดอีกต่างหาก ตาเสียดาย ว้าย พี่น้องเอ้ย มีดอ่อน เสียมข้อยไปกวด พุ่นนะ กำลังจะออกเนี่ย เสียมข้อยไปกวด ที่มันแม่นเสียมนี่ก็ได้ ไปกวดที่กระโต๊ะมองเห็ดออกไอ้เดี๋ยวนี้ ที่มันแม่นคัก ดอกจูมเขานะ ได้แต่ขา งามแต่ งามอยู่ งามอยู่ เคลียร์หาก่อนเด้อค่ะ เห็ดเผิ่งขมบัดนี้ มึงดู เห็ดเผิ่งขมกำลังจะออก แม่นเห็ดเผิ่งขมเลยนี่ เห็ดปวกหวานๆ เอาเห็ดเผิ่งขมไปใส่จักดอกเนาะ นี่เห็ดปวกคือกันได้นี่ เห็ดปวกดอกเดียวนี่ เห็ดปวกดอกเดียว ดอกน้อยๆ พี่น้อง ดอกเห็ดไหม เห็ดปวกไหม มีลำโพน มันออกบ่หลายไหม ออกมาดอกสองดอก พุ้นน่ะ งามแท้ บ่ได้สั่น พุ้นน่ะ ขาดซ้ำต่างหาก เห็ดปวกดอกเดียวอันนี้ มันน้ำโพดมันสิเป็นเห็ดปวกพี่น้อง แต่ว่ามันออกจังซี่ล่ะค่ะ ออกซ้ำนี่ เห็นทุกคนอยู่ แต่ว่ามันหักออกแบบนี้ อันนี้คนมาป่าใหญ่นะคะนะ ป่า 283 ไร่ ได้แต่ขามันเลย เบิ่งดู ดอกเขาน้อยๆ นึง แต่ว่าขาเขาใหญ่อยู่ค่ะ แล้วจิบมาขาเขากัน ปนแซ่บคือกันล่ะค่ะ ขาเห็ดปวกนี่ นี่ดิ ขาทั้งนั้น มันดูเห็ดเผิ่งมันเฒ่าลงนะ เฒ่าแล้วเป็นเสื้อนี่ เห็ดเผิ่งหางงง ลงป่าพี่น้องเอ้ย ห้างหาห้างพอเก่าบ่พอวันนี้ บ่พอเห็ดซะนี่ พุ่น งามก็งาม โอ้ย เอาขามันเด้อ บ่ตัดเด้อขานี่ สิเอาขามันไปเอ็ดเชื้อก่อน ไปปลูกไว้อยู่ไฮ่ ว่าสิออกไปไฮ่ ว่าสิไปหาเพิ่งเห็ดปวกอยู่ไฮ่นะ มันดูดอกใหญ่แท้พุ่นน่ะ อ้าว พี่น้องเอ้ย บาดนี้มาเก็บบาดนี้ พุ่นน่ะ งามเลย บ่ค่อยขึ้นว่ะ พุ่นน่ะ โอ้ งาม งามแท้งามว่า โอ้ย ถ่ายจังไหนหม่องเห็ดอยู่หม่องหนึ่ง อันนี้อยู่หม่องหนึ่ง น้องอัดเป็นผู้เห็นพี่น้องเอ้ย ขี่มอเตอร์ไซค์มาโลด อันนี้ว่าซั่น กำลังสิพูพี่ ตาวัยรุ่นเขาเห็น ตาผู้เฒ่าเห็นแต่ดอกบานดอกเฒ่า คือดึงบ่ค่อยขึ้นฮะ โอ้ มันค่านี่หัก เสียแล้ว
อยู่คนละหม่อง
เออ มันก็อยู่คนละหม่องนี่ เนี่ย โอ้ย ดอกที่สุดงามเลย สุดยอดเลย เนี่ย คือที่อัน ได้เลย เอามอเตอร์ไซค์จอด นี่ นี่ โอ้ย งัวตัวนี้ไหม เห็ดปวก เห็ดปวก เออ ดูไปดู ดูไป หากินข้างทางแล้วเฮา เอา ได้แล้วบัดนี้ พุ้นน่ะ ป้าด ดอกนี่ ดอกนี้ดอกงามแท้ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดเฮาก็ได้ส่ำนี้แล้วค่ะเนาะ โอ้ ได้หลายเติบค่ะพี่น้อง หามาเรื่อย หามานำทางค่ะ นี่ก็ฝนตกแล้วค่ะพี่น้อง ว่าสิหาเลาะเบิ่งอยู่อันนำสวนแล้วก็สิหว่านปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจเด้อค่ะพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เบิ่งดูค่ะ งามคักงามแน่